ทันทุกข่าวสาร สารพันความรู้ หลากหลายความบันเทิง หมุนคลื่นมาที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ฟังทางมือถือ ระบบปฏิบัติการ Android ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต สวทตรัง สร้างสรรค์สาระ ความรู้ และความบันเทิง
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปทางสถานีเสนอข่าวประจำวัน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนได้ดำเนินงานตามมาตรการ VUCA โดยเฉพาะการสื่อสารให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานประชุมกิจกรรมสภากาแฟยามเช้าหารือการปฏิบัติราชการประจำสัปดาห์ณเรือนสโมสรจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตรังโดยได้ติดตามสถานการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดจังหวัดตรังมีผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งจากเป้าหมาย หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า รายกว่าร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดมีผู้ได้รับวัคซีนครบสองเข็มกว่าร้อยละเจ็ดสิบสามและผู้ได้รับวัคซีนครบสามเข็มกว่าร้อยละสิบหกทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนได้ดำเนินงานตามมาตรการ VUCA โดยเฉพาะการสื่อสารให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันโดยได้มอบหมายให้ทุกอำเภอเร่งรณรงค์ให้ประชาชนในพื้นที่เข้ารับวัคซีนให้ครอบคลุมจำนวนประชากรและจัดทำให้โรงพยาบาลเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เช่นมีการตรวจคัดกรองประชาชนที่มารับบริการจากประวัติการรับวัคซีนหรือตรวจ เอ ที เค แยกการจัดบริการผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจออกจากผู้ป่วยอื่นเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่กระจายเชื้อซึ่งหากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคได้ดีคาดว่าโรคโควิด สิบเก้า จะเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นในอนาคตอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าความรุนแรงของเชื้อโอมิครอนอาจไม่เท่ากับเชื้อสายพันธุ์เดลต้าแต่เพื่อเป็นการป้องกันจำนวนการรักษาพยาบาลที่มากเกินจำนวนที่รับได้ประชาชนจึงยังคงต้องป้องกันการติดเชื้อโดยการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดรวมถึงการเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อให้ประชาชนได้มีภูมิคุ้มกันโดยเร็ว